สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงจุดเปลี่ยนของดวงชะตาในเดือนมกราคมปี 2567 ค่ะ ว่าแต่ละลัคนาราศีจะมีจุดเปลี่ยนอย่างไรบ้าง อะไรที่เป็นข้อดี อะไรที่เป็นข้อควรระมัดระวังที่แต่ละลัคนาราศีนั้นควรจะทราบไว้ค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมิถุนค่ะ ชาวมิถุนท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมิถุน ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีมิถุนนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มิถุนายนจนถึงวันที่ 15 กรกฎาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน ว่าดวงชะตาของคุณจะมีจุดเปลี่ยนอะไรเกิดขึ้นบ้างในช่วงเดือนมกราต่อเข้าเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนคะในระยะเดือนมกราคมตั้งแต่ช่วงกลางเดือนนะคะ มีดาวพระอาทิตย์ได้ทำการโคจรยกย้ายมาอยู่ที่เรือนมรณะของดวงชะตา และได้ตำแหน่งเป็นจุลจักรค่ะ เพราะฉะนั้นมีความโดดเด่นมากๆสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน โดดเด่นในเรื่องของการโยกย้าย โดดเด่นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง บางคนได้ย้ายที่ทำงาน บางคนได้ย้ายที่อยู่อาศัยบางคนมีเกณฑ์เปลี่ยนสายงาน หรือบางคนอาจจะต้องไปหลับนอนที่อื่นชั่วครั้งชั่วคราว บางคนมีเกณฑ์เดินทางไกลไปต่างประเทศ หรือต้องข้องเกี่ยวกับชาวต่างชาติ เพราะว่าดาวเนี่ยโคจรมาอยู่ในเรือนมรณะของดวงชะตา วันที่ 5 กุมภาพันธ์เดี๋ยวก็จะมีดาวพระอังคารเข้ามาร่วมในเรือนมรณะนี้นะคะ เพราะฉะนั้นจะส่งผลเด่นชัดมากๆในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย ชาวลัคนาราศีมิถุนคะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของทรัพย์ในเรื่องของมรดกอย่างเช่นคุณแม่เคยคิดว่าจะยกตรงนี้ยกที่ตรงนี้ให้กับคุณ แต่ตอนนี้ไม่ได้ยกที่ตรงนี้ให้กับคุณและอาจจะให้ลูกอีกคนหนึ่งหรือว่าเขาอาจจะเก็บไว้เอง หรือคุณแม่อาจจะตัดสินใจขาย คือมันมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับทรัพย์เกี่ยวกับมรดกเกิดขึ้น ไม่เช่นนั้นก็จะเป็นลักษณะที่คุณอาจจะต้องย้ายทะเบียนบ้าน ย้ายที่อยู่อาศัย อาจจะย้ายแค่ในเอกสารนะคะ อาจจะย้ายแค่ในนาม แต่ว่าตัวคุณยังอยู่ที่เดิม ประมาณนี้ก็เป็นไปได้นะชาวลัคนาราศีมิถุนมีโอกาสได้รับโอกาสใหญ่ค่ะ มีเกณฑ์ที่จะได้ลาภได้ผลประโยชน์ทางการงาน ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตาเอ็นดูต่อคุณ จะมีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นได้หยิบจับงานที่คุณไม่เคยทำงานที่ไม่ค่อยถนัดงานที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นงานยากงานท้าทายแต่คุณได้รับโอกาสให้ทำแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นต้องลองดูนะต้องลองสู้กันสักตั้งหนึ่งสำหรับชาวมิถุนยิ่งงานใดที่เกี่ยวข้องกับทางไกลทางต่างประเทศยิ่งงานใดที่เกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลมีเดียออนไลน์งานฟรีแลนซ์งานที่ไม่เป็นเวลานะหรือธุรกิจส่วนตัวแบบนี้ก็ได้จะยิ่งมีโชคดีเข้ามาและมีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นจะได้หยิบจับเงินก้อน มีเกณฑ์ที่จะได้ผลได้กำไรจากงานที่คุณทำได้เงินจากงานที่คุณทำนะคะชาวลัคนาราศีมิถุนจะได้เข้าไปเจอหรือว่าเข้าไปอยู่ในสังคมใหม่ๆอะไรก็ตามที่มันเป็นสภาพแวดล้อมเดิมที่คุณรู้สึกว่ามันเป็น toxic มันเป็นสภาพแวดล้อมที่ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่คุณจะได้ออกจากสภาพแวดล้อมนั้นแล้วคุณจะไปเจอสังคมใหม่ๆไปเจอเพื่อนใหม่ไปเจอบรรยากาศใหม่ๆหรือเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยได้เดินทางไกลก็ได้นะเบื่อจากสภาวะเดิมๆเบื่อจากสภาวะที่มันจำเจคุณก็เลยได้เดินทางค่ะบางคนไปท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจต่างจังหวัดบางคนเดินทางกลับบ้านต่างจังหวัดหรือบางคนนะคะแค่ได้ออกจากบ้านไปนั่งร้านกาแฟชิลๆก็รู้สึกสบายขึ้นแล้วมันจะมีเกณฑ์ที่จะได้ทำอะไรเพื่อรักษาจิตใจของตัวเองด้วยนะช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีมิถุนมีอารมณ์เบื่อๆเซ็งๆค่อนข้างมากด้วยเพราะว่าดาวเนี่ยโคจรมาอยู่ในเรือนมรณะมันมีความเบื่อมีความเบื่อหน่ายนะคะมีความขี้เกียจว่าตรงๆกันไปเลยมีความขี้เกียจเกิดขึ้นด้วยนะไม่ค่อยอยากจะหยิบจับทำอะไรเบื่อๆอารมณ์ไม่ค่อยดีประมาณนี้นะคะ สิ่งที่ชาวลัคนาราศีมิถุนจะต้องพึงระมัดระวังด้วยนะคะนั่นก็คือเรื่องของการปะทะการขัดแย้งเรื่องของอุบัติเหตุนะแล้วก็อีกประการหนึ่งคือของเสียของพังในช่วงนี้ต้องใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทชาวลัคนาราศีมิถุนมีเกณฑ์ที่จะมีคดีความเกิดการปะทะกับคนรอบข้างทะเลาะกับเพื่อนบ้านทะเลาะกับญาติทะเลาะกับคนในครอบครัวหรือไม่เช่นนั้นถ้าคุณเดินทางไปไหนมาไหนไม่ว่าจะเป็นการเดินทางระยะใกล้หรือระยะไกลต้องอย่าประมาท ไม่ควรประมาทอุบัติเหตุมีเกณฑ์เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการเฉี่ยวชนนะคะหรือคุณอาจจะขับรถชนสัตว์ก็ได้สัตว์ที่ชอบอยู่ตามถนนอย่างเช่นน้องหมาน้องแมวอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องระมัดระวังให้มากขึ้นชาวลัคนาราศีมิถุนอย่ารีบร้อนนะช่วงนี้คุณจะมีอารมณ์ร้อนมากๆเลยเพราะเดี๋ยวดาวพระอาทิตย์และดาวพระอังคารก็จะโคจรมาร่วมกันที่เรือนมรณะมันจะทำให้คุณหงุดหงิดง่ายมากมีเกณฑ์ที่จะหัวเสียได้ง่ายหัวเสียกับคนรอบข้างหัวเสียกับคนใกล้ตัวบางคนทะเลาะกับแฟนทะเลาะกับคนรักหงุดหงิดเขาทำแล้วไม่ได้ดั่งใจคุณนะคะหรือคนในครอบครัวทำแล้วมันขัดหูขัดตาคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ต้องใจเย็นๆให้มาก ถ้าเกิดว่าคุณใจเย็นมีสติมีปัญญาปัญหาที่มันจะจุกจิกใจมันไม่ค่อยเกิดนะชาวมิถุนลองสังเกตดูยิ่งคุณรู้สึกหงุดหงิดอารมณ์ร้อนเมื่อไหร่ปัญหามันเข้ามาเมื่อนั้นค่ะ นะคะแล้วก็ต้องระมัดระวังความสัมพันธ์ด้วยช่วงนี้มันจะมีเกณฑ์ทะเลาะกับเพื่อนทะเลาะกับแฟนทะเลาะกับคนในครอบครัวทะเลาะกับญาติทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานหรือคนรอบข้างเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนอาจจะมีเกณฑ์ที่ทำให้คุณปวดหัวนะนี่คือช่วงที่เป็นจุดเปลี่ยนของระยะเดือนมกราคมต่อเข้าเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองสิ่งไหนที่ดีเราก็ได้บอกกล่าวกันไปแล้วสิ่งไหนที่ต้องพึงระมัดระวังก็อย่าทำให้ตัวเองและคนรอบข้างเดือดร้อนแล้วกันนะคะคร่าวๆเท่านี้ค่ะถ้าท่านใดมีเวลาสมัยก็อยากจะแนะนำให้หมั่นทำบุญทำทานค่ะการทำบุญก็อยากจะให้เน้นไปที่การทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างอย่างเช่นธูปเทียนหลอดไฟนะคะหรือแผงโซลาร์เซลล์ต่างๆนะบริจาคที่ใดก็ได้ตามวัดหรือสถานที่อย่างโรงพยาบาลหรือโรงเรียนเป็นต้นนะคะคร่าวๆประมาณนี้สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวลัคนาราศีมิถุนทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ